สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเซลล์ฟอร์ดยัยลูกหนูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมนะคะ ในรุ่น XLS นะคะโฉมใหม่เปลี่ยนอะไรกันไปบ้างไปดูกันค่ะ ในรุ่นนี้นะคะก็ได้เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ มาเป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะ เพื่อให้รถนะคะได้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ยังคงมีกล้องอยู่ด้านหน้าแบบนี้แบบนี้ ค่ะในรุ่นนี้นะคะก็ได้เปลี่ยนกระจังหน้าแบบนี้นะคะ เป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความสปอร์ตและหรูหราเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ เราไปดูในด้านข้างกันด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูในไฟกันนะคะ ตัวไฟนะคะเป็น แอล อี ดี แล้วค่ะ แล้วก็เป็นรูปตัว C แบบนี้นะคะ ยังคงมีไฟตัดหมอกเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แล้วก็มีตัวล้อแม็กนะคะ มาดูด้านข้างกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็ตัวล้อนะคะล้อแม็กนะคะ พี่ๆถ้าไม่ชอบเดิมๆสามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ แต่อันนี้คือเดิมๆก็หล่อแล้วดูสิคะ จะเป็นสีดำกับสีเทาดำนะคะ ตัดมาแบบสวยหรูเลยค่ะ เรามาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะก็ยังคงมีบันไดข้างเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เป็นหูกระจกสีดำเพื่อให้ดูสปอร์ตนะคะ ในรุ่นใหม่โฉมใหม่ก็จะสังเกตได้ง่ายนะคะ ตัวมือจับก็เป็นสีดำเช่นกันค่ะ เห็นไหมคะว่าความหรูหราของเขาแบบสปอร์ตจัดเต็มมาแบบนี้แล้ว ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนได้นะคะ ยังคงมีบันไดด้านข้างแบบนี้นะคะพี่ๆ แล้วก็จุดที่เปลี่ยนนะคะ จะเป็นนี่เลยกันชนท้ายสีดำเพิ่มความสปอร์ตโดดเด่นนั่นเองค่ะ ตัวไฟท้ายนะคะก็ยังเป็นคงเดิมนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ในรุ่น XLS แบบนี้นะคะ เพื่อจะได้ดูนะคะว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะ ส่วนกล้องนะคะ กล้องนะคะก็มองหลังนี่เองยังคงมีอยู่นะคะ ไปค่ะพี่ๆเราไปดูในด้านหน้ากันนะคะ ภายในในตัวรถนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ ในรุ่นนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยค่ะ กับเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานสวยมากเลยค่ะ พี่ๆค่ะดูสิคะลายที่แบบสปอร์ตมาให้ไปเลยค่ะ จุดเด่นของรถคันนี้นะคะสำหรับมีเด็กน้อยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะปลอดภัยนะคะ มีจุดยึดของคาร์ซีทได้เลยค่ะ พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้ากันจ้า ค่ะ ภายในนะคะก็ยังคงความสปอร์ตของรุ่น XLS มาตรฐานแบบนี้แล้วก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะ ขนาดหน้าจอของเขานะคะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็ยังปรับได้ สี่ ทิศทางนะคะ พี่ๆค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะ ปรับไม่ยากเลยค่ะ เราก็แค่ลงนะคะ นี่ดึงลงแบบนี้นะคะขึ้นแล้วก็อย่างนี้ค่ะ ถามว่าทำไมปรับได้สี่ทิศทางเพื่ออะไรนะคะ เพื่อในการขับขี่นั่นเองค่ะ เพื่อเราเหมาะกับสรีระตัวเล็กๆ แบบลูกหนูนะคะ ก็ปรับให้สมดุลกับร่างกายเพื่อในการขับขี่เนี่ยปลอดภัยแล้วสะดวกสบายในการขับขี่นะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้อีกนะคะ ก็เป็นรุ่นที่นิยมอยู่แล้วเนาะพี่ๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าตัว Ford นะคะ ในรุ่นนี้นะคะก็คือ มีดีทั้งหน้าจอใหญ่ ๆ แบบนี้ได้รับเบาะหนังอีกต่างหากนะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะก็มีที่วางแก้วแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถติดเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ยังเหมือนเดิมที่มีตัวนี้นะคะ มีที่เก็บเรียบร้อยเลยค่ะ ก็ยังไงนะคะลูกหนูนะคะ ก็ฝากในคลิปนี้ด้วย ถ้าพี่ๆสนใจยังไงนะคะ ติดต่อกับลูกหนูได้นะคะที่ช่องทางนี้หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ ห้า สอง เจ็ด เก้า สี่ หรือแอดไลน์มาได้นะคะ L O K N O U เก้าเก้า นะคะ วันนี้ยังไงถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะว่าจะพาชมในรุ่นอะไรต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย